ให้เรากด시작 จากนั้นกด계속 กด경유คือน้ำมันดีเซลนะคะ แล้วเลือก신용카드บัตรเครดิต แล้วเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการ เรากดที่ แปดหมื่น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการผ่อนเราไม่มีผ่อนให้เรากด 일시불 ตรงนี้นะ จ่ายครั้งเดียว แล้วก็กดตรงสีเขียวตรงนี้ไม่มีบัตรสมาชิก จากหน้าจอนี้ก็จะเป็นการเสียบบัตรเครดิตของเรานะคะ เราก็นำบัตรเครดิตของเรามาเสียบได้เลยค่ะ พอเราเสียบบัตรไปแล้ว มันก็จะออกหน้านี้บอกว่าให้เรานำหัวจ่ายน้ำมันไปเสียบในตัวถังน้ำมันได้เลย เราก็หยิบมาเลยค่ะ ให้สังเกตตรงหัวจ่ายน้ำมันตรงคัดโยกนี้นะ ถ้าเรานำมาใส่ตรงหัวถังน้ำมันเราให้เราดันตัวคัดโยกขึ้น ถ้าเราดันเข้าล็อกแล้วมันก็จะล็อกโดยอัตโนมัติ เราจะปล่อยมือเลยก็ได้นะ อ่า แล้วมันก็จะแจ้งหน้านี้ หน้านี้มันก็จะแจ้งว่าจำนวนเงิน แปดหมื่น ของคุณคือจำนวนเงินที่เราเลือกเนาะ อ่า ถ้าเราต้องการที่จะเติมต่อเราก็แค่กดดันตัวคัดโยกน้ำมันหัวน้ำมันตรงนั้นนะ แล้วมันก็จะจ่ายต่อไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะ ยอดของเรา แปดหมื่น พอเรากดไปเรื่อยมันแจ้งเตือนแล้วก็แค่ดันคัดโยกกดไปเรื่อยๆ ยอดช่องที่สองนะ มันว่าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย อ่ะ มันก็เตือนอีกเราก็ดันคัดโยกไปเรื่อยๆนะคะ เราดันไปเรื่อยๆจนถึงตอนท้ายที่มันตัดโดยอัตโนมัติ ถ้ามันยังไม่เต็มยอด มันก็จะหักอัตโนมัติในบัญชีของเรามา อย่างเช่นในนี้เลยนะคะ ยอด แปดหมื่น ของเรานะคะ เมื่อเรากดตัวคัดโยกไปเรื่อยๆ พอมันสิ้นสุดมันก็จะแจ้งแบบนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ยังไม่ถึง แปดหมื่น ก็ไม่เป็นไร มันก็จะหักอัตโนมัติยอดที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นี้นะคะ อันนี้มันก็จะแจ้งเตือนให้เรานำบัตรเครดิตของเราออกนะคะ เราก็แค่ดึงบัตรของเราออก จากนั้นมันก็จะแจ้งว่าเราเลือกใบสลิป เราก็กดตรงสีเหลืองนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ใบสลิปของเราก็จะออกมา เราก็แค่หยิบเองค่ะ การเติมน้ำมันด้วยตัวเองที่เกาหลีง่ายมากๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ